อันนี้พันนี่ปะ
โอ้โห ไฟเปิดเอง อ๋อ โอ้โห อุ้ย อันนี้เป็น เหมือนเพชรเลยอะ โคตรสวย โอ้โห ไม่เหมือนเพชร มีซันรูฟยาวไปถึงนู้นเลย กระเป๋าแถมไหมนี่ว้า ดีไซน์แบบไอ้ที่จับประตูตรงไหนวะ นี่เหรอ อันนี้อะไรอ่ะ นี่คืออะไร ฮะ เออ เราปึ๊บ แล้วกดสตาร์ทตรงนี้ เออ ใช่ นี่สตาร์ทแล้วเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ้าว นึกว่ามันจะปิดประตูให้เอง อ๋อ มันเป็นตัวเปิดประตู อ๋อ โอเค เรามางมกัน เอา เราเอา park ออก เราเลื่อนเป็น D อ่า เป็นไง พอเราเอา park ออกปุ๊บ รถมันก็ต้องขยับ เปิดไฟเลี้ยวฝั่ง <laughs> อืม feel รถไฟฟ้าคือ ลองมา ก็ได้ คาดเข็มขัดก็ได้ ผมมาลองมา อยู่ไหนเนี่ยเข็มขัดเลย ลองเป็น feel ที่ ผมโคตรชอบเลยว่ะ นุ่มมาก อ่า ไปก่อนเลยครับ นุ่มมาก แล้วก็ พวงมาลัย เอาง่ายๆว่า feel ดี คือเปรียบเทียบรถไฟฟ้าไม่ได้หรอก แต่ อย่างว่าแหละ มันเหยียบแล้วมันไปเลย เมื่อกี้กูบอกอาจารย์ว่ากูจะวนแค่ แค่อ้อมยิม กูออกถนนใหญ่เลย ตรงนี้มันโล่งหมดเลย มันไม่มีคอนโซลเลย เราสามารถเอาเท้าไปเขี่ยกันได้ด้วย เห็นไหม ดูดิ ดูดิ เอาเท้าไปเขี่ยกันได้ด้วย <laughs> แบบสะกิดสะกิด เอ้ย เธอ เธอ เรา เราไม่ต้องแบบ ไม่ต้องใช้มืออย่างเงี้ยนะ ไม่ต้องเอามือมาจับขานี่ เอาตีนสะกิดเลย เฮ้ย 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 เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ยเหี้ยแม่งโอ้ยเหี้ยคำหยาบ เฮ้ย มีเสียงด้วยเหรอ โอ้โห โอ้โห กู กูขายออดี้ก่อนนะ เป็นไง เอาเท้าสะกิดกัน ขับสบายมากอ่ะ เชี่ยจุกอะ อืมสนุกเลยทีนี้ <laughs> สนุกเลย อืม อ้าวผู้หญิงขับอะไรวะอะไรเดี๋ยวนะอะไรวะ X-Max <coughs> มันเปิดกระจกยังไงนี่ เปิดงี้เหรอ โอ้โอ้โหแดด เอ้ยมันค่อยๆลงว่ะ มันจะมีเสียงเหมือนของรถไหม โอ้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ อ้าวมันมีแต่ข้างในนี่ว่ะปิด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  เดี๋ยวนะกดไงวะ เฮ้ย <laughs> แต่สั่นหนึ่งเท้าเลย เดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาขับกัน โหดๆเนาะ โอ้โห แม่งใส่ท่อทุกคันเลย แต่ที่ผมรู้ก็คือมัน มันดึงมากดึงมากๆแบบ แบบ จุกเลยอะ เนี่ย อืม กระแทกแบบ โอ้ยทำไมเบียดกันอย่างเงี้ย ไม่มีไฟเลี้ยวด้วยแย่จัง ขออนุญาตแซงนะครับ เอ้ยแต่มันขึ้นไปร้อยสี่ร้อยห้าได้ เร็วมากเร็วจริง อืมอันนี้น่าจะมีเบรกโฮด้วยมั้ง auto H คืออะไร ลองปล่อยดูสิอ๋อเบรกโฮมีแน่นอนมันต้องมีละ แล้วถ้าแตะคันเร่งนิดนึงมันจะปล่อยใช่ไหมอ่านี่ไงโอเค อืม ครับเดี๋ยวนะอ๋อต้องปิด ไออะไรนะต้องปิด auto brake hold ดีฮะขับในเมืองเดินทางไกลบอกว่าคันนี้นี่คือสุดๆเลย สุดมากดูเสียงนะ <coughs> เหมือนโดนคนผลักเลย อยากจะบอกอาจารย์เลยปวดคอเลยอะเหยียบเล่นอยู่เนี่ย จะอ้วก นี่คือเสน่ห์ของรถไฟฟ้าสินะ ก็โหคอแห้งเลย วันนี้ก็ขอปิดคลิป เพียง เท่านี้ฮะเสียงผมอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะฮะเพราะว่า ใจยังเต้นอยู่เลย แบบรู้สึกแบบเหนื่อยแบบปวดคอหมดเลยอะตอนเนี้ย ก็ยังไงก็ขอฝากเพจเออถุยฝากช่องเล็กๆไว้ด้วยแล้วอันนี้กูมาผิดทางแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าคันหลังก็ตามกูมา อะไรอะ อะไรอะ เฮ้ย เอ้าหายไปแล้วเฮ้ย รถมึงมีชีวิตไหมเนี่ยโอเคผมปิดคลิปครับเจอกันผม อ๋อเมื่อกี้ตั้งใจเลี้ยวอยู่โอเคผมจะปิดคลิปจริงๆแล้วนะ โอเค โอเคปิดคลิปครับผมเจอกัน อ่า อ่าแล้วเราก็สามารถเอาเท้าออกจากเบรกได้แล้วเราก็กดตรงนี้ อ่าก่อนปิดคลิปนะฮะผมพาเดิน รอบคันก่อนก็แล้วกัน